สวัสดีครับพี่พี่น้องๆที่วิ่ง lineman หรือไรเดอร์ขั้นอื่นทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว การทำเครื่องกับผมนะครับ ทั้งลูกค้าหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ ที่สนใจจะทำเครื่องกับผม ทำเครื่องผมนี่เข้าแอปธนาคารได้หมดนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดู เข้าแอปธนาคารได้ทุกแอปนะครับ ถ้าทำเครื่องกับผมแล้วก็คือนี่นะครับ เครื่อง root จริงๆนะครับ ใส่ Magisk FK อนุญาตสิทธิ์ root ได้ทุกอย่าง โอเค ผมจะมาเช็คให้นะครับ ทุกอย่างเป็นเวอร์ชัน Play Store นะครับ ไม่ใช่เวอร์ชันไม่ใช่ APK ที่โหลดจาก Google นะครับไอตัวนั้นจะอันตรายนะครับ ที่เป็นเวอร์ชันถอยหลัง เวอร์ชันก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เข้า หลบ root ได้ ประมาณนี้เลยครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดปลอดภัยครับ แล้วก็ เป็นวันที่ 9 ธันวาคม 2021 นะครับ ก็คือว่า K Plus เนี่ยจะเข้าไม่ได้นะครับ ปกติเครื่อง root ตอนนี้เข้าได้แล้วครับ ทำที่ผม แล้วก็ True Money นะครับที่เข้ายากๆ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะไล่เข้าให้ดูทีละแอปครับ แล้วก็ ตัว ลาล่าครับโหลดจาก Play Store นะครับ ลาล่าพวงมาลัยเข้าได้ครับผมเล่าเข้าลาล่าพวงมาลัยก่อน นี่ครับเข้าได้ปกติ นี่ครับไม่หลุดไม่เด้ง ใส่รหัสผ่านหมดนะครับ เดี๋ยว ชิวๆครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็แอป Phoenix นะครับ ผมเห็นไรเดอร์หลายๆคนโหลดมาแล้วเข้าไม่ได้ เครื่อง root เอาไว้กู้เงินครับ แล้วก็กระเป๋าตังค์ครับ คนละครึ่ง ทุกคนต้องใช้ครับ ประมาณนี้เลยเข้าได้นะครับ แล้วก็ กรุงไทย เข้าได้ครับกสิกร เข้าได้ครับ SCB เข้าได้ครับ True Money Wallet ที่เขาอยากเข้าได้ครับ นี่เลยครับประมาณนี้ทำเครื่องที่ผมเข้าใช้ธนาคารได้หมดนะครับ ใช้เป็นเครื่องหลักเลยก็ได้ครับ ปกติผมก็ใช้เครื่องนี้กดนานเป็นเครื่องหลักนะครับ ดูแอปก็เยอะใช้ได้หมดไม่มีปัญหาครับ กล้องก็สวยไม่มีปัญหาเลยครับ ประมาณนี้เลย กล้องผมจะโมกล้องให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม